ในคลิปก่อนหน้านี้ ชาลีได้พูดถึงว่าเป็นช่วงฤดูฝน ที่ พื้นที่ในลานม้าเขลางค์แฉะ ไม่สามารถในการ ไม่สะดวกในการฝึกม้าสปอต จึงทิ้ง ไม่ได้ ฝึกม้าสปอตเป็น ช่วงเวลานาน หลังจากนั้นพอนำเขามาฝึกเขาก็ เกเร จึงต้องกลับไปทบทวนบทเรียน ต้นใหม่คือฝึกการเหยียบเชือก หลังจากการเหยียบเชือกแล้วพอในช่วงเวลาหนึ่งเขาก็ดีขึ้น นะครับรูปภาพตอนนี้คือเป็นตอนที่ เขาเรียบร้อยนะครับกลับมาเป็นสปอตตัวเดิม แล้วก็ชาลีกำลังจะฝึก เขาในส่วนของการใช้ สายจูงคู่ นะครับสายจูงคู่ แล้วคุมการฝึก จากข้างหลัง นะครับ แต่การฝึก ไม่มีผู้ช่วย ดังนั้น ความก้าวหน้าในการฝึกจึง ไม่ดีเท่าที่ควร และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ชาลีกลัวว่าถ้าฝึกไปสปอตจะงง นะครับสปอตจะงงแล้วก็ ทำให้การฝึก ขั้นต่อไปต่อไปจะยากขึ้น จึงกลับมา ฝึกสปอตในส่วนที่ ชาลีสามารถทำเองได้ นะครับทำคนเดียวได้ ก็คือการฝึก ตีวง แต่ไม่ได้เป็นการตีวงที่ วิ่งตรงตีวงกลมไปตลอดนะครับ จะเป็นลักษณะ ถ้าจะพูดก็คล้ายๆว่า เป็นการฝึกตีวงครึ่งวง คือเปลี่ยนให้สปอต นะครับ เปลี่ยนทิศทางกลับไปกลับมาบ่อยๆซึ่งสปอตก็ทำได้ดี นะครับเดี๋ยวภาพต่อๆไปเพื่อนจะได้เห็นนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายล่วงหน้าไป เขาทำได้ดี นะครับ จนกระทั่ง การฝึกในวันหนึ่งสปอต ฝึกอยู่ในวงฝึก นะครับแม่ของเขาคือก๊อปปี้และพี่สาว คือม้า ปีใหม่ เชียร์อยู่ข้างนอกวง นะครับซึ่งอยู่หลังกล้องนะครับสองตัวเชียร์อยู่ตรงนั้น แล้วมีเสียงอะไรอยู่อย่างหนึ่งทำให้ม้าสองตัวนั้นตกใจ วิ่งหนีออกไปครับ พอวิ่งหนีออกไปปุ๊บสปอตก็ตกใจด้วย เห็นแม่กับพี่สาววิ่ง ตัวเองก็สลัดเชือกที่ชาลีกำลังฝึกอยู่ หลุดออกไป และหลังจากนั้นพอชาลีจะจับ ก็ไม่ยอมให้จับ นะครับ พยายามจับนานเลยทีเดียวครับ ไม่ยอมจะหนีท่าเดียว ก็คือสมาธิจะไม่อยู่กับชาลี สมาธิไปอยู่ที่แม่กับพี่สาว ดังนั้น ถึงเวลาที่คิดว่าสปอตโตพอสมควรแล้ว นะครับ ซึ่ง จะต้องฝึกการเชื่อฟังอีกขั้นหนึ่ง นะครับ เป็นขั้นที่ให้เขายอมรับผู้ฝึกนะครับ ไม่ใช่ลมเพลมพัด หมายถึงว่าวันนี้อยากจะฝึกก็ฝึก วันนี้ไม่อยากก็ฝึกก็ไม่ฝึก นะครับ วิธีนั้นเป็นวิธีที่อเมริกันใช้ นะครับ ผมยืมวิธีจากคาวบอยอเมริกัน คาวบอยอเมริกันสังเก
เฮ้ย
ตว่าม้ามัสแตงคือม้าป่า
เฮ้ย
นะครับ ม้าป่าเขา
เฮ้ย
คุ
เฮ้ย
ม ม้าวัยรุ่นยังไง ก็คือคุมให้วิ่งไปรอบๆนะครับ
เขาดื้อนะครับ อันนี้คือการปราบ
วิ่งไปรอบๆฝูง จนกว่า
เขา
ม้าจะยอมรับ
นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดักหน้านะครับ
นะครับ
ถ้าเขาหันหน้าเข้ามาข้างในจะเริ่มใช้ได้
ในส่วนที่ต่อจากนี้ไปนะครับส่วนต่อจากนี้ไป
อันนี้ยังไม่ได้ครับ
จะเป็นการฝึก ม้าสปอต นะครับ ให้เชื่อฟังโดยการไล่ต้อน
เฮ้ย
ให้ม้าสปอตวิ่งไปรอบๆวิ่งไปรอบๆวง
ยังไม่ได้ครับ หน้ายังออกข้างนอก
นะครับ แล้ว
เฮ้ย
ส่วนต่อจากนี้ไป จะเป็นลักษณะที่ชาลีพูดว่าเป็นลักษณะ real work นะครับ คือเป็นการฝึกจริงๆ
จิตยังอยู่ข้างนอกครับ
ก็เชิญเพื่อนชมนะครับ
ยังไม่ยอม
ในส่วนต่อไปจะปล่อยเสียงนะครับ ปล่อยเสียงในการฝึกจริงๆว่าทำขั้นตอนอะไรไปยังไง
เขาดื้อนะครับ อันนี้คือการปราบ เขา นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดักหน้านะครับ ถ้าเขาหันหน้าเข้ามาข้างในจะเริ่มใช้ได้อันนี้ยังไม่ได้ครับ เฮ้ย ยังไม่ได้ครับ หน้ายังออกข้างนอก เฮ้ย จิตยังอยู่ข้างนอกครับ ยังไม่ยอม ถ้าเขาหันเข้ามาในวงเมื่อไหร่ถึงจะใช้ได้ไป ไป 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 เริ่มได้แล้วครับ ไป เริ่มได้ครับ ถ้าเขากลับทางเลี้ยว เอาหน้าเข้ามาในวงเริ่มใช้ได้ มาสปอตมานี่ สปอต มา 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 สุดท้ายก็ยอมเข้ามาหานะครับ สุดท้ายก็ยอมเข้ามาหาครับ เข้ามาแล้วแล้วก็พอผมเอาขุมออก ก็เดินไปหาแม่ มาสปอร์ตมานี่ลูก มา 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 มานี่มา มา มา ยังไม่ราบคาบทีเดียวครับ มานี่มาลูก มา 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 ยอมแล้วครับ ตอนคันเกือบชั่วโมง ทฤษฎีให้ม้าเชื่อฟังมีหลายทฤษฎีนะครับ พอทฤษฎีนี้ไม่ได้ก็ไปทฤษฎีโน้น อันนี้ทฤษฎีที่ไล่ต้อนเนี่ยครับเป็นทฤษฎีปราบม้าป่าครับ ปราบม้าที่พยศมากๆผมพยายามลองเอาทฤษฎีนิ่มๆปรากฏว่าไม่ได้ครับ ตัวแรกที่ทำคล้ายๆแบบนี้นะครับคือโปลีน โปลีนคือตัวที่สวยที่สุดนะครับ นี่สปอตทำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรา ลองดูวันต่อไปนะครับ ตอนนี้มาอ้อนแล้วครับ มาอ้อนแล้ว
ในส่วนก่อนหน้านี้ชาลีได้พูดถึงเรื่องว่าการฝึกต้อนให้ม้าวิ่ง นะครับจนกว่าจะยอมรับ ชาลีได้ใช้ฝึกม้าโปลีน นะครับม้าโปลีนซึ่งเกเรเหมือนในภาพนะครับ คือหลังจากต้อนเขา จนเขายอมรับ และจนถึง การฝึกขั้นต่อไป นะครับเขาม้าโปลีนเชื่อฟังชาลีชาลีจะสั่งให้ทำอะไรก็ทำนะครับอันนี้เป็นบทเรียนที่ค่อนข้างจะยากเลยครับ คือฟาดแส้ไป ข้างตัวฟาดแส้ไปกับกลางอากาศ ถ้าไม่ม้าไม่ยอมรับผู้ฝึกนะครับเขาจะไม่ยืนนิ่งแบบนี้ครับ